วันนี้อากาศเย็น เมื่อวานนี้ลม ลมแรง ลมทั้งหลายชั่วโมง ต้องใช้ลมหนาว เพิ่งจะเจอลมหนาวมาอากาศก็เย็นลง วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีวันที่สามสิบเอ็ดธันวา ก็ขอเชิญพี่น้องเราทุกคนมีโอกาสมาร่วมกัน เจริญพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปี ท่านอาจารย์ตาท่านเจ้าคนจะพา สวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต วันนี้ที่ลานองค์หลวงปู่ใหญ่ตอนตอนเย็นประมาณสักสี่ทุ่ม สี่ทุ่มหลังจากทำวัดเย็นเสร็จ ญาติโยมท่านได้ปรารถนาที่จะมาตั้งโรงทานข้าวต้มร้อนๆเลี้ยง หมู่คณะก็เชิญได้นะ ทำขนมนมเนย อากาศเย็นๆอากาศเย็นๆพากันมาสวดมนต์ มาเจริญพุทธมนต์ อยากจะให้ดี มีศาสตร์มีเสื่อมีอาสนะมา ปูนั่งด้วยยิ่งดีใหญ่ ให้เป็นคนเตรียมพร้อมทุกอย่าง เตรียมพร้อมไม่ต้องลำบากช่วยเหลือตัวเองให้ได้ มีอะไรก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่องไปที่ไหนที่ไหนก็ให้เป็นบุคคลที่เตรียมพร้อม นี่แหละที่พระพุทธเจ้าท่านให้ฝึก ให้ฝึกช่วยเหลือตัวเราให้ได้ในระดับหนึ่งในระดับสมมุติ การเดินปัญญาขั้นสูงเราก็ต้องอาศัยปัญญาของผู้รู้ เรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วก็จัดการกับใจของเราไม่ให้เกิดกิเลสไม่ให้เป็นทาสของกิเลส มาขัดมาเกลามาทำความเข้าใจ กับชีวิตของเราอะไรผิดพลาดเราก็รีบแก้ไข ให้ดีที่สุด วันพรุ่งนี้เป็นวันที่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งก็จะได้มอบทุน ให้กับทางโรงเรียนบัญศิลาไปสร้างโรงเรียนให้กับเด็กๆก็ประมาณห้าแสนบาท นี่ ขอเชิญพี่น้องเราทุกคนมีโอกาสมาร่วมกันอยากจะเอาสมุดดินสอใครมีอยากจะเอาสมุดมา มอบให้กับทางโรงเรียนคนละโหลสองโหลก็มาได้ปากกาดินสอมามอบถวายให้พร้อมๆกัน ก่อนที่จะฉันข้าวพรุ่งนี้ เอาสมุดก็ได้ดินสอก็ได้ปากกาก็ได้มาร่วมกันหรือว่าทุนทรัพย์มาเพิ่มเสริมเติมให้สำเร็จลุล่วงลงไป เพราะว่าเด็กๆก็จะได้มีที่ศึกษาเราเรียน ได้ไม่ได้ลำบากทางโรงเรียนก็ขอมาตั้งแต่ หลายเดือนก่อนสองสามเดือนก่อนแล้วแหละก็เลยบอกว่าให้นัดมาเอาวันปีใหม่ พี่น้องเราก็ช่วยกัน คนโน้นบ้างคนนี้บ้าง เทวดาเยอะใจบุญ รวมกันงบทุนก็มีพร้อมมูลแล้วแหละ ญาติโยมมาร่วมกันมาช่วยกันเราจะมาเพิ่มอีก คนละเล็กละน้อยวันพรุ่งนี้ก็จะได้มอบให้กับทางโรงเรียน ญาติโยมท่านใดอยากจะเอาปากกามาดินสอมาสมุดมา มาร่วมทำพิธีกันพรุ่งนี้ก็จะได้มอบให้กับทางโรงเรียนเลย นี่แหละอานิสงส์แห่งบุญไม่ไปไหนก็ไม่ได้ลำบาก ทุนก็มีพร้อมตั้งแต่วันประกาศนั่นแหละ <coughs> วัน ที่โรงเรียนมาขอนั่นแหละแต่ก็ เพื่อความ อยากจะให้พี่น้องเราได้มีโอกาสได้ร่วมกันก็เลยให้นัดมารับเอาวันที่หนึ่งวันพรุ่งนี้ อากาศเย็นๆคืนนี้ก็จะได้มีการสวดมนต์เข้าดาว ที่ลานองค์หลวงปู่ใหญ่ องค์หลวงปู่ใหญ่ก็แสดงปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์มากมายองค์ยืนองค์นั่ง องค์ยืนนั้นเมื่อประมาณเดือนก่อน มีโยมท่านหนึ่งมาจากกรุงเทพ เป็นด็อกเตอร์นี่แหละ เป็นด็อกเตอร์ มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปองค์หลวงปู่ใหญ่ ถ่ายไปถ่ายมาก็เลยบอกว่าอยากจะ เห็นความมหัศจรรย์อธิษฐานจิตอยากจะเห็นความมหัศจรรย์ของหลวงปู่ใหญ่ว่างั้น ตอนพบค่ำนี่แหละถ่ายตั้งยี่สิบสามสิบรูป พอถ่ายรูป <coughs> ที่อยากจะเห็นความมหัศจรรย์องค์หลวงปู่ใหญ่ถ่ายได้หมดทุกอย่าง รอบข้างศาลารอบข้าง ก็ถ่ายติดหมดรอบข้างถ่ายติดหมดแท่น ยืนของท่านก็ถ่ายติดหมดแต่องค์ท่านไม่มีเลย องค์ท่านหาย คนที่ถ่ายนั้นก็ตกใจไปเลย ท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น ทุกองค์ทุกองค์องค์หลวงปู่ใหญ่กลางป่าก็เหมือนกัน ที่ท่านแสดงปาฏิหาริย์บางทีก็หลับตายิ้มให้ช่างภาพก็มีบางทีก็ยกมือโบกให้ก็มี แต่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้นะยังดับทุกข์ไม่ได้อันนี้เกิดจากอำนาจของเทวดาที่สิงสถิต อยู่ที่องค์ท่านมาดูแลรักษาท่านเรา เทพภพภูมิต่างๆจากชั้นสูงลงมาหมด เวลาองค์สูงๆมาเนี่ยจะใสจนเหลือองค์นิดเดียวจะสว่างมาก ถ้าองค์ พวกที่ยังจิตใจยัง ไม่ละเอียดพอก็ ก็เป็นดวงดวง เกิดปรากฏการณ์มากมาย ในสถานที่แห่งนี้ ตั้งแต่วันแรกที่หลวงพ่อเข้ามา เข้ามาอยู่ป่าช้าวันแรกก็สว่างเต็มทั่วป่าช้า มองเห็นทุกจุดทุกมุมหลวงพ่อถึงมองเห็นว่าเออสถานที่ตรงนี้จะได้เป็นแหล่งบุญใหญ่ ในวันข้างหน้า หลวงพ่อก็ได้จัดทำขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างก็ ไม่ได้ลำบาก สมัยก่อนสามสิบปีนี่ลำบากอยู่ ลำบากที่นั่งที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนไม่มีใครอยากจะเข้ามามีแต่กองกระดูก เต็มเกลื่อนกลาดไปหมดทั้งกองทั้งกองกระดูกทั้งเผาทั้งฝังที่ท่านนั่งอยู่นี้ก็มีแต่กองกระดูกทั้งนั้นแหละ ที่ขุดขึ้นมาแล้วก็มาถมที่อยู่คนเดียวของหลวงพ่อนี่แหละ ไม่มีใครมาช่วยเท่าไหร่หรอกสมัยโน้น มีแต่ตาอ้วนเนี่ยเอารถไถมาช่วยเอารถเกตมาช่วย รถขุดมาช่วย สมัยก่อนยากลำบากอยู่ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ลำบากแล้ว ทุกคนมาก็เป็นแหล่งบุญใหญ่ ของทุกคน เป็นแหล่งบุญใหญ่ของทุกคนได้ช่วยกันมาปีนั้นปีนี้ปีนั้นปีนี้ สมัยก่อนแม้แต่ถ้วยชามจะใส่กับข้าวกับปลาทานนี้ก็ต้องขุดออกกับหลุมศพเลย แต่ถ้วยชามกาไก่ ไม่มีถ้วยจะใส่ทานถึงขนาดนั้น ลำบากก็ลำบากที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ไม่มีเลย ต้องมาทำมาสร้างต้นไม้ที่พวกท่านเห็นให้ความร่มรื่นร่มเย็นนี่ก็ปลูกขึ้นมาทั้งนั้น แทบทุกจุดทุกซอกทุกมุมอาศัยความเพียรอาศัยความเสียสละอาศัยความอดทน ทั้งละกิเลสภายในทั้งยังสมมุติให้เกิดประโยชน์ พวกท่านมาทีหลังนี่ก็ได้เสวยผลมีตั้งแต่ดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วให้ไว อย่าพากันเกียจคร้าน พากันขยันหมั่นเพียรอะไรที่จะเป็นบุญอะไรที่จะเป็นสิริมงคลของชีวิตให้รีบทำ กายก็ไม่ได้ลำบากสถานที่ก็ไม่ได้ลำบาก ก็มีตั้งแต่การ ชำระสะสางกิเลสให้ไปเร็วๆได้ไว อย่ามาปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลา ทุกคนมีโอกาสมีเวลาบุญสมมุติพวกทุกเราทุกคนได้มีโอกาสได้ทำร่วมกันมาจนเต็มเปี่ยม จนล้นออกไปทุกที่ สมัยก่อนนี่ก็ยากยากแม้แต่ เงินที่จะทำแค่ห้าบาทสิบบาทนี่ก็ทั้งยากลำบากทุกวันนี้ล้นไปทั่วมีโอกาสก็ได้เปิด ได้ทำได้ทุกที่เท่าที่โอกาสอำนวยให้ นี่แหละบุญเล็กๆน้อยๆเราก็อย่าไปมองข้ามจัดระบบระเบียบของความคิดของอารมณ์ ของจิตใจแม้แต่สมองสติปัญญาถ้าเป็นอกุศลเราก็ต้องให้ละ ให้มองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดีการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมถึงจะเกิดประโยชน์ ในชีวิตตื่นขึ้นมาทุกเรื่องตั้งแต่ รู้ตัวสติตั้งมั่นใจรับรู้จะลุกจะก้าวจะเดินตากระทบรูปหูกระทบเสียง จะรับประทานข้าวปลาอาหารใจเกิดความอยากหรือว่ากายหิว เราต้องหัดพิจารณา ในหลักธรรมท่านว่าปฏิสังขายโย ถ้าเราไม่สร้างไม่ทำ มันก็ไม่มีสติไม่สร้างขึ้นมาก็ไม่มีเราไม่ละกิเลสใจก็ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ เราก็ต้องพยายามละกิเลสดับความเกิด ใจมันเกิดมาตั้งนานใจหลงเกิดมาตั้งนาน อาจจะเกิดอยู่ในคุณงามความดีไปตามแรงเหวี่ยงของกรรม กรรมดีกรรม กรรมหนักกรรมเบากรรมไหนจะแรงเราต้องมาศึกษาเรื่องกรรมให้ละเอียด กรรมในกายของเราก็ขันธ์ห้าของเรานี่แหละก้อนกรรม ใจของเราไปก่อไปเกิดไปยึดอีก ทำให้เกิดวิบาก ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนมาจากเหตุมาจากผลพระพุทธองค์ท่านชี้ลงที่ต้นเหตุ เหตุเกิดอย่างนี้ไปอย่างนี้มาอย่างนี้ เราต้องหาเหตุให้เจอแล้วก็ดับเหตุนั้นเสีย กายเนื้อของเรามันก็เป็นเหตุของตัววิญญาณมาสร้างภพขึ้นมาเราก็ทำความเข้าใจกับเขา แล้วก็ไปดับความเกิดคลายความหลงที่วิญญาณของเราให้มันหมดจดอีกก่อนที่กายเนื้อจะแตกดับ กายเนื้อแตกดับไม่ต้องไปเกิดที่ไหนอีกต่อ เราก็จะได้ไม่ได้ทุกข์ ถึงเกิดก็ให้เกิดอยู่ในกองบุญ อยู่ในกองบุญกองกุศล สร้างอานิสงส์บุญบารมีให้มีให้เกิดขึ้น เย็นวันนี้ก็พากันมามีโอกาสก็เชิญพี่เชิญน้องมา มาสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต กลางค่ำกลางคืนอากาศเย็นๆโล่งๆโปร่งๆมีเวลาก็มาเดินพิจารณาใจของเรา ใจของเราขณะนี้เป็นอย่างไรใจของเราสะอาดบริสุทธิ์หรือว่าใจของเรามีความหลงอะไร สมมุติอะไรที่เรายังค้างๆอยู่ที่เราจะต้องทำให้เรียบร้อย เราจะไป ทำให้ถึงจุดหมายปลายทางเลยก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าวิบากกรรมแต่ละคนสร้างมาไม่เหมือนกัน เหมือนกับเราปลูกผลหมากหลักไม้เราจะเร่งให้ออกผลวันเดียวก็ไม่ได้ เราก็ต้องหมั่นดูแลจนถึงเวลาของเขา การปฏิบัติจิตก็เหมือนกัน กำลังสติปัญญาของเรามีเพียงพอหรือไม่ สติปัญญาถูกต้องหรือไม่เรามีความเพียรที่ต่อเนื่องหรือไม่เรามีการละกิเลสหรือไม่ จิตใจของเราเป็นอย่างไรมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความจริงใจมีความเสียสละหรือว่ามีทิฏฐิมีความเห็นอย่างไรเราต้องหัดเจริญสติเข้าไปแก้ไข สติรู้กายเป็นยังไงลึกลงไปรู้ใจเป็นยังไงแล้วก็หมั่นพร่ำสอนใจของเราให้ได้ บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นอย่าให้คนอื่นต้องบังคับ เราบังคับตัวเราแก้ไขตัวเรา คนที่จะเดินถึงจุดหมายปลายทางต้องเป็นบุคคลที่รู้จักแก้ไขตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง ถ้าไม่เอาพูดยังไงก็ไม่เอาหรอก ถ้าคนจะเอานั้นรู้นิดเดียว ไปทำความเข้าใจทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ถึงจุดหมายปลายทางอยู่คนเดียวก็ถึงอยู่หลายคนก็ถึงถ้ารู้จักแก้ไขตัวเรา อยู่ด้วยกันกับหมู่กับคณะก็ความรับผิดชอบความเสียสละต้องเต็มเปี่ยม เป็นจากภาระเป็นหน้าที่จากหน้าที่เป็นความรับผิดชอบ ไม่ใช่จะเอาตั้งแต่ทิฏฐิเข้าห้ามหันกัน การฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราศึกษาธรรมไม่ใช่เอามาเถียงกัน เอามาขัดเกลามาละกิเลส ให้รู้ให้เข้าถึงจุดหมายหมดความสงสัยหมดความลังเล มีตั้งแต่ความสุข ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมที่โน่นปฏิบัติธรรมที่นี่สติก็ยังไม่รู้จักปัญญาก็ยังไม่รู้จัก ความสงบความว่างฐานของใจก็ยังไม่เห็น ก็ได้แบกตั้งแต่ความหลงนั่นแหละไปปฏิบัติไปฝึก ก็ได้ฝึกอยู่ตั้งแต่รูปแบบแค่พิธีรีตอง เราต้องพยายามเข้าให้ถึงฐานของใจตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราละได้หรือมะละละไม่ได้ก็ต้องพยายาม จัดการกับใจของเราตั้งแต่ตื่น รู้ตัวปุ๊บใจ เกิดสักกี่เที่ยว ใจส่งออกไปภายนอกได้อย่างไร เหตุการณ์จากภายนอกมาทำให้เกิดได้อย่างไร ถ้าเราไม่ศึกษาให้ละเอียดมันก็วิ่งหาตั้งแต่ธรรมหาตั้งแต่เงา ไม่เห็นตัวของใจสักที ใจเขาก็ หาเรื่องหาราวมาปิดกั้นตัวเองเอาไว้เพราะว่าเขาเกิดมาตั้งนาน เขาเกิดก็ยังเอาขันธ์ห้ามาปิดกั้นเอาไว้มาเอากายเนื้อปิดกั้นเอาไว้ ก็แสวงหาสิ่งดีๆมาปิดกั้นเอาไว้นอกจากบุคคลที่มาเจริญสติเข้าไป หาเหตุหาผลจนใจยอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละเขาถึงจะยอมปล่อยยอมวางได้ ถ้าไม่เด็ดขาดกับตัวเราแล้วไม่มีใครเด็ดขาดให้ตัวเราได้หรอกนอกจากตัวของเราเอง เราก็เพียงแค่ ชี้แนะแนวทางตามแนวทางของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ค้นพบเอามาเปิดเผยให้สัตว์โลกได้เดินตามก็ต้องพยายามกันอย่าลืมนะ เย็นนี้ก็พากันมาสวดมนต์กันตั้งใจรับพรกันอ๋อขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบาย เพียงแค่เรามาสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราฟังไปด้วยโน้มสำเนียก ฟังก็สักแต่ว่าฟัง แต่การสร้างความรู้สึกรับรู้โน้มสำเนียกว่าสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเรา มีความรู้สึกรับรู้อยู่นี่แหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเวลาลมวิ่งเข้าเวลาลมวิ่งออกเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าเรามีความรู้ตัวทั่วพร้อมที่ต่อเนื่อง เราก็จะรู้ลึกลงไปว่ารู้ว่าความปกติของใจเป็นอย่างไร เวลาใจก่อตัวอาการของเขาเริ่มเกิดเป็นอย่างไร เวลาความคิด หรือว่าเรียกว่าอาการของขันธ์ห้าที่เราไม่ตั้งใจคิดเขาก่อตัวอย่างไรตัวใจเคลื่อนเข้าไปรวมแล้วไปด้วยกันได้ยังไงนี่แหละความหลงอันลุ่มลึก หลงตรงนี้แหละถ้าคลายตรงนี้ได้ก็จะเข้าใจในคำว่าอัตตาตัวตนคำว่าอนัตตา ความว่างเปล่าเข้าใจคำว่าสมมุติวิมุตติเข้าใจในภาษาธรรมภาษาโลก ถ้าไม่เห็นตรงนี้มันก็เข้าใจอยู่ในระดับของปัญญาโลกี ไม่ใช่ว่าไปนึกเอาไปคิดเอาเราต้องสังเกตรู้เท่าทันจนกว่าใจของเราจะคลายออกถ้าคลายออกเมื่อไหร่เขาใจของเราก็จะหงายไม่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้เวลานี้ใจของเรายังคว่ำอยู่ ถึงจะสงบก็ยังคว่ำอยู่ ถ้าเขาคลายออกจากความคิดเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามเพียงแค่แยกรูปแยกนามเพียงแค่เริ่มต้นคำว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงเปิดทางให้เท่านั้นเอง ถ้าขาดการตามทำความเข้าใจการตามดูตามรู้ตามเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญญาวิปัสสนามันก็ไม่เกิด การละกิเลสก็ต้องตามมาอีกดับความเกิดต้องตามมาอีกจนถึงจุดหมายปลายทางไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลยเพียงแค่การเกิดของใจนิดเดียวเราก็ต้องดับความอยากอยากไปอยากมาไม่อยากไปไม่อยากมา ตามทำความเข้าใจให้ละเอียดที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์อันกองของรูปเป็นอย่างนี้กองของนามเป็นนี้กองของวิญญาณเป็นงี้กองกุศลหรือว่ากองอกุศลรอบรู้ในกองสังขารในขันธ์ห้าของตัวเราเองในกายเนื้อของเรานี้ จนใจหมดความสงสัยมันพร่ำสอนใจของเราอยู่ตลอดเวลา จนล้นออกไปสู่สังคมล้นออกไปสู่โลกธรรมโลกธรรมแปดมันเป็นอย่างนี้สมมุติมันเป็นอย่างนี้เราจะดำเนินบริหารชีวิตของเราอย่างไร ถึงจะมีความสงบความสุขนี่แหละก็ต้องพยายามอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งบุญสมมุติเราก็ทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายมีบุญกันทุกคนนั่นแหละถึงได้เกิด ทุกคนเกิดมาก็หลงกันทั้งนั้นแหละถึงได้เกิดทีนี้เรามาทำความเข้าใจมาคลายความหลง มาดำเนินให้ถูกต้องถูกที่ถูกทางไม่ต้องไปสงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ พยายามทำปฏิบัติแยกรูปแยกนามได้ตามดูได้เราก็จะเข้าใจในเรื่องของ อริยสัจสี่ที่ท่านสอนคือความจริงอันประเสริฐ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นอย่างไรการได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมแต่การลงมือที่จะจำแนกแจกแจงรู้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นส่วน แล้วก็รู้ด้วยปัญญาจนปล่อยวางได้หมดต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียร ต้องพยายามกันนะการพูดมากพูดน้อยไม่มีปัญหาหรอกไม่จำเป็น ไม่จำเป็นพอเรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วกายวิเวกเป็นงี้ใจวิเวกเป็นงี้การเจริญสติเป็นอย่างนี้การวิเคราะห์เป็นอย่างนี้ยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ สติไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมาการแยกแยะได้ปัญญาตรงตามทำความเข้าใจให้ละเอียดต่อไปข้างหน้าสติสมาธิปัญญาเขาจะรักษาเรา ยืนเดินนั่งนอนจะร้องตะโกนอยู่ใจก็บริสุทธิ์ใจก็ไม่เกิดนั่นแหละคือบุญที่แท้จริง เอาบุญบุญเป็นตัวคือความสุขรู้บุญเป็นตัวเลยทีเดียว นี่โอกาสบุญภายนอกเราก็ทำกัน ก็ได้ทำกันอยู่ตลอดหลวงพ่อก็พาทำวันคืนนี้ก็จะได้ พาสวดมนต์ให้เป็นสิริมงคล วันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบหกก็จะได้ตั้งโรงทานใหญ่ ตั้งโรงทานใหญ่ให้กับทางวัดป่าหนองงูเหลือมที่ท่านจัดงานอบรมปริวาสธรรม ท่านได้ขอ ให้หลวงพ่อไปช่วยหลวงพ่อก็เลยขอรับปากว่าจะทำโรงทานให้ให้ทั้งสิบวัน โรงทานใหญ่ ใครมีข้าวปลาอาหารมีข้าวสารก็มาร่วมกัน หรือว่าพริกเกลือเกลือปลาร้าก็มาร่วมกัน มาจัดทำกับข้าวกับปลาแล้วก็เอาไปตั้งเอาไว้ที่โรงทาน ที่วัดป่าหนองงูเหลือมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกขึ้นไป นี่แหละมีโอกาสก็เปิดให้กับทุกคนมีข้อมูลหมดไม่ได้ลำบากเพียงแค่เอากายเข้ามาช่วย น้อมใจเข้ามาอนุโมทนาสาธุขณะที่เรายังมีกำลังมีลมหายใจอยู่อาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกัน อยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ ไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง